สวัสดีครับสวัสดีบ่าวรุตกาฬสินธุ์นะครับ มากินต้มปลา กดน้อยใส่มดแดงใส่ผักกะแยงนะครับตำบักหุ่งพร้อมนะครับ มาครับแซ่บๆฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจบ่าวรุตกาฬสินธุ์ YouTube บ่าวรุตกาฬสินธุ์นำนี้นะครับ ตำบักหุ่ง กับต้มปลากดน้อยใส่ มดแดงนะครับใส่ผักกะแยงนำ อืม อืม สด โอ้ร้อนๆนี่พี่น้อง อืม ผักกดน้อย ตัวนะครับ อืมผักกะแยง อืม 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 ข้าวเหนียวห่อนก็ครับ ไม่มา นะครับนะ ถึงกันนะครับ อืม อืม ง่ายมากครับ ลงตัวมดแดงครับ แซ่บเลยนะครับใส่เป็นตัวเลยตัวไม่ใหญ่หรอกครับ อืม เอาละฮะ แซ่บเลย เอาฮ้อนฮ้อน ต้มกับฮ้อน ฮ้อนนั่งเดี๋ยวตำบักหุ่งนะครับ เดี๋ยวจับจับ อืม ครับครับครับ อืม หอมผักกะแยง อืม เอา น้ำสีส้ม ปุยลุยเลย ส้มแซ่บส้มนัวของมดแดงนะครับแล้วนี่ สุดยอด มันสิบ่ส้ม ดิบๆแดงมันสิส้ม หวานปุยลุย หวานของมดแดง ครับ มันแบบ แท้ อืม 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 ดูปลาพอดี คักคัก โอ้ แซ่บคักมัน อืม อันนี้ปลาขาวหน่อยแจ่มนิดหน่อย อ๋อ อืม อืม อ่า หอมครับ ได้ได้ได้แซ่บครับ อืม แต่หมกหุ่งก็อยากงงอยู่ฮะ อืม อืม